จะตาย
เยี่ยมมากเลยตัวเอมาได้ราคาดีด้วยเป็นรองด้วย
ห้าสี่
ใช่ไหม ได้ได้มาอะไรได้มากินเป็นปึกเลย
สองแสนแบ่งกับเด็กคนละแสน
สองแสน สองแสนนะครับตัวเอบอก
คือค่าตกลงไว้ถ้าชนะก็รวมค่าตัวแสนหนึ่ง
โอ้ยสบายเลยครับ
ก็ดีค่ะ เพราะว่าตัวเล็ก เอกก็เกรงนิดนึง แต่ก็โอเคเขาก็ทำได้อะ
ครับเดี๋ยวเราไปดูหลังเกมกันครับ เรามาชมหลังเกมครับ ตามไปครับ ตามไปติดๆครับเขี้ยวพยัคฆ์จิตรเมืองนนท์ครับ ตอนนี้ก็เดินทางไปยกมือไหว้เสยเนาครับ ขอบคุณเสยเนานะครับ
ยังค่ะยังน่าน่าจะเป็นโรบายมวยเด็ก
เอาเอาไม่ได้ถอย ครับก็เอกก็คุยกับเสยเนานะครับ วันนี้เจ้าเขี้ยวพยัคฆ์หายเหนื่อยครับ
สองยกแรกนี่เป็นยังไงนะน้องเป็นยังไงอ่ะพูดฟังทีหนึ่ง
ก็กำลังจับทางอยู่ครับ
เออเออ
ก็ต้องมีต่อยมวยก็ต้องมีโดนบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าก็กำลังแบบดูทางดูอะไรแบบนี้
อ๋อ ครับไปไปเริ่มไปเริ่มเข้าเข้าทางเราวันเอ่อช่วงไหน
ก็ยกสามเขาถอยเขาผ่อนเกมผมก็
ยกสาม เริ่มเริ่มเริ่มรู้เริ่มรู้แล้วใช่ไหม
เร่งเร่งเร่งใช่ใช่
เริ่มมั่นใจว่าเราชนะ ชนะแบบใสๆเลยเนี่ย มั่นใจตั้งแต่ยกไหน
ก็ยกสามที่เร่งออกแข้ง
ยก อ๋อตอนนั้นเลยเริ่มนะออกแข้งเข้าเป้าเลยนะ
ใช่ ใช่ครับ
เอาล่ะครับ ผมก็คู่ชกเป็นไงบ้างวันนี้
ก็สูงครับชกยากสูงชกยาก
พูดถึงคู่ชกหน่อย ชกยากใช่ไหมเชื่อว่ายักษ์ผ่านไปนี้มาแล้วไฟต์หน้าอยากเจอใครน้อง
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ
พิกัดเท่าไหร่
ยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดครับ
อ่า ได้หมดเลยใช่ไหมอ่าเอาหลังจากโควิดเนี่ยกลับมากี่ไฟต์ละ
ก็ชนะคมตักแล้วก็ชนะนาบิล
อ่าสองไฟต์แล้วนะ เดี๋ยวไปรับอาชีพก่อน อ่ะเดี๋ยวเราฉีดนะฮะ
นะครับเขี้ยวพยัคฆ์จิตรเมืองนนท์ครับ ติดตามผลงานครับ
นะครับนี่ฮะคือเขาเอ๋
ซอเอนะครับซอเอจิตรเมืองนนท์นี่กำลังคุยกับเสียเนาเพชรยินดีนะครับ